ปุ๋ยยังบำรุงต้นไม้ ถ้าอยากบำรุงใจต้องใส่หยัง เว้าแล้วก็ไป ครับขอกราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องวิถีส่างคันโส่ครับ สำหรับมื้อนี้ จะพาพี่น้องมา ใส่ ฝุ่นนะครับใส่ฝุ่น ดูแลบำรุงกกมะพร้าวครับ ผมก็เข้าเบิ่งในคลิป YouTube หลายๆคลิปนะครับ ก็เรียนรู้นำคลิป YouTube แต่ละอาจารย์หลายๆอาจารย์เนาะนะครับผมก็เลยว่าจะลองมาทดสอบเบิ่งนะครับ ก็สิมี หนึ่งละ ปุ๋ยคอกหรือว่าฝุ่นขี้งัวนะครับที่ผมเฮ็ดอัดเม็ดไว้นะครับเฮ็ดอัดเม็ดไว้รองเครื่องว่าซั่นซะ นะครับ หนึ่งอย่างสองเกลือครับเกลือเกลือบ้านเฮาธรรมดานี่แหละครับเกลือสามก็คือ ทรายครับทรายละเอียดนะครับทรายก่อสร้างนี่แหละทรายละเอียด อ่าผมก็ได้เอามามาทดลองเบิ่งนะครับ ผมสิทดลองว่าหลังจากใส่ไปแล้ว หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปสิมีหยังเปลี่ยนแปลงบ่นะครับ ใส่ไปเรียบร้อยก็สิรดน้ำนะครับตอนนี้เพิ่งเฮ็ดได้สองต้น ก็เลยจะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับไปติดตามเบิ่งนำกัน มื้อนี้ขออนุญาตใส่แว่นตาห่ออย่างดีเด้อพี่น้องเพราะว่า อยากถนอมสายตาน่ะนะนะครับมันแดดแรงนะครับต้องบำรุงรักษาสายตาเฮานำนะครับผมป้าพี่น้องเดี๋ยวมาชม การวิธีการใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นนะครับใส่ฝุ่นกกมะพร้าวบำรุงรักษากกมะพร้าวครับผม ก่อนสิไปเบิ่งกะฝาก ให้กำลังแรงใจได้เด้อพี่น้องกด กดหยังก็ได้ครับกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ลงไปนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของช่องวิถีส่างคันโส่ครับพี่น้องไปครับ เดี๋ยวสิเอาดินตะฟัง ป้องกันคือ ป้องกันฝุ่นบ่ให้มันไหลไป เดี๋ยวผมสิแต่งครับ ในคลิปอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นว่าให้แต่ง เพื่อให้มันต้น เจริญเติบโตได้ไว และก็ เป็นต้นเตี้ยนะครับ ต้นเตี้ยดี คือการตัด ตัดนี่ ตัดใยนี่ครับ ตัดใยที่จะอยู่น้ำกาบน้ำกานมันนี่ นะครับ ตัดออก ให้ใบมันงางออกนะพี่น้องให้ใบมันงางออกด้วยไป โดยบ่ ไปทำลายใบอื่นๆเด้อพี่น้องเด้อตัดแต่ ใย มันออกเด้อ อ่า ก็สิประมาณนี้ นะครับพี่น้อง ประมาณนี้ พี่น้องมาเบิ่งไกลๆครับ นี่ ผมก็สิตัดออกประมาณนี้นะครับ แหกออกแล้วก็ง้างมันออกครับพี่น้อง เพื่อ การเจริญเติบโต ของลำต้น เนาะ บาดนี้ ในคลิปเพิ่นก็ว่า เอา เอาทราย นี่นะครับ ทรายผมเตรียมมา เอามาโรย โรยลงเลยครับ ทรายนี่มีประโยชน์เพื่อป้องกันหนึ่งละแมลง สอง บังคับ ก้านใบนี่ นะครับ ให้บ่ให้หุบเข้าว่าซั่นซะเออให้มันง้างอยู่ตลอด มันง้างง้างไปเรื่อยๆนี่ บ่ให้มันคืนสภาพว่าซั่นซะต้นมันก็สิเตี้ยนะครับ หลังจากนั้นครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องนิดนึง อยากพี่น้องวิ่ง <laughs> เออ อ่า หลังจากนั้นผมก็สิใส่ ฝุ่นครับใส่ฝุ่นงัว รอบๆนี้เลยครับเด้อ นี่ฮะเขามาหากินเอง งัวอันเวียนนี่ผมก็ตากแดดเรียบร้อยนะครับ ใส่สามกำครับ จากนั้นครับ ที่เด็ด เกลือครับเกลือ เกลือบ้านเฮานี่ โรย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  โรยน้ำพร้อมโรยน้ำเหงาพร้อม อืม เรียบร้อยครับ สำหรับต้นนี้ เดี๋ยวมา ไปเฮ็ดต้นอีกต่อไปนะครับเบิ่งกันยาวๆพี่น้อง ท่านใดอาจจะบ่เข้าใจก็คอยรีเบิ่งพีเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับเดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าสิมารีวิว นะครับ อัปเดตว่าผลจากการเฮ็ดแนวนี้ มันเกิดหยังขึ้นแน่นะครับผม เดี๋ยวหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ซึ่งมื้อนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสองอ่าวันเสาร์ที่ยี่สิบสองตุลาคมนะครับ นับไปอีกเจ็ดมื้อครับ นับไปอีกเจ็ดมื้อ ก็สิเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้าผมสิมารีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ โอเคครับผม สุดท้ายท้ายสุดนี้ก่อนสิปิดคลิปก็ ฝากพี่น้อง กดอีกคือเก่าแหละครับกดติดตามกดถูกใจ กดแชร์นะครับติดตามได้ในเพจวิถีส่างคันโส่ และก็ช่องทาง YouTube และก็ฝากอีกช่องหนึ่งคือส่างคันโส่สตูดิโอนะครับ อันนั้นก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการเฮ็ดผมเฮ็ดอยู่สองช่อง สามสี่ช่องหมดละแต่เอาสองช่องนี้ก่อน นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับคนเฮ็ดเกษตรนะครับ เฮาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับมีหยังชี้แนะก็แนะนำคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สุดท้ายแล้วก็ขอกล่าวคำว่า พี่น้องให้พี่น้องร่ำๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ